สวัสดีค่ะ เจอกับเล็กแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองพงษ์เจริญบริการจังหวัดอุดรธานีค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะพามาชมรถกระบะตอนเดียวเข้าใหม่นะคะ มาเพิ่มให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหารถกระบะตอนเดียวเอาไว้ใช้งานขนของต่างๆค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคิวของรถคันด้านหลังนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถกระบะตอนเดียว TOYOTA HILUX REVO นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ มาปี สองพันสิบห้า นะคะ หรือว่าปีจดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของเรานั่นเองค่ะ มาสีขาวสวยๆพร้อมบรรทุกเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวพร้อมกันเลยค่ะ มาเริ่มดูรถ TOYOTA HILUX REVO ดีเซล สองจุดสี่ นะคะ รุ่นเริ่มต้นเขาให้อะไรมาบ้างมาดูกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าคันนี้นะคะ ตัวกระจังหน้าและตัวกันชนหน้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ที่มาพร้อมกับโลโก้ Toyota นะคะ ที่เป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของไฟหน้าคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าไฮโดรเจนเดิมโรงงานซ้ายขวานะคะไร้รอยขีดข่วนค่ะสำหรับด้านข้างคันนี้นะคะ ตัวไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ที่บริเวณแก้มข้างซ้ายขวานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อกระทะบรรทุกที่รัดด้วยยางใหม่ๆสี่เส้นพร้อมใช้งานค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ กระจกมองข้างคันนี้นะคะ ยังเป็นพลาสติกสีดำนะคะ เช่นเดียวกับตัวมือเปิดประตูนะคะ ที่เป็นพลาสติกสีดำเช่นเดียวกันค่ะ ไปดูภายในกันต่อเลยค่ะสำหรับภายในตอนเดียวรีโวนะคะ เป็นสีดำทั้งหมดนะคะ ทั้งตัวคอนโซลนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำทำความสะอาดง่ายค่ะ ไปดูภายในกันต่อเลยนะคะสำหรับเครื่องเล่นนะคะ เป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานนะคะ ที่เล่นได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ นี่ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะอ่าวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยค่ะอ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะมีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะคันนี้นะคะ เดี๋ยวปิดวิทยุก่อน ต่อมาคันนี้นะคะแอร์นะคะสามารถปรับได้แบบแมนนวลนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของเล็กๆให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็สำหรับเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดค่ะอ่าแล้วก็ในส่วนของกระจกนะคะ เป็นกระจกปรับได้แบบมือหมุนนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นเนาะอ่าแล้วก็ด้านบนนะคะ มีไฟส่องสว่างซ้ายขวาให้นะคะอ่าแล้วก็มีช่องเก็บแว่นตาเก๋ๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ในส่วนของกระบะคันนี้นะคะ รุ่นนี้ก็คือกว้างขวางนะคะ กระบะขนของได้เยอะจุใจแน่นอนค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ในส่วนของฝาท้ายนั้นนะคะ ฝาท้ายมีมือเปิดให้นะคะ ซ้ายขวานะคะ แล้วก็มีไฟเบรกโดยสารนะคะ ที่ติดอยู่ตรงกลางฝาท้ายนะคะ แล้วก็ไฟท้ายซ้ายขวายังใสๆไร้รอยขีดข่วนค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ สตาร์ทเลย ดูรายละเอียดรถคันกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราฟังรายละเอียดและราคากันดีกว่าค่ะสำหรับเจ้า TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ ดีเซล ปี สองพันสิบห้า นะคะ คันนี้เสนอราคาที่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ ซื้อสดนะคะ ราคาสามารถพูดคุยกันได้นะคะ ไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะ แต่ว่าหากคุณลูกค้าต้องการซื้อผ่อนนะคะ คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันสามร้อย บาทตลอดสัญญาเท่านั้นค่ะ เครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่ไม่มีเครดิต ไม่เคยผ่อนอะไรมาเลยนะคะ อันนี้ก็สามารถดาวน์น้อยผ่อนสบาย ฟรีทุกค่าใช้จ่ายได้เช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะตอนเดียวเอาไว้ทำกินนะคะ มาที่ร้านเรารับรองได้รถกลับบ้านแน่นอนค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะสต็อกรถกระบะตอนเดียวของเรานะคะ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบบหลายราคากันเลยนะคะ แล้วก็ราคาคือบอกเลยว่าถูกถูกใจกันแน่นอนค่ะอ่าแล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจรถกระบะคันไหนนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เช่นเคยนะคะ ที่ ไลน์ของเรานะคะ เอส ไอ ห้าสามแปด เอฟ เอช ที แอล เอ็ม นะคะ หรือว่าสามารถโทรด่วนมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้านะคะ จะมีรถที่น่าสนใจเข้ามาให้ชมอีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย